อ้าวทุกคนปาร์ตี้ไปกันเลย
กำเนิดเอกภพ นี่ของนายใช่ไหมแปนโน
รู้ได้ไงอ่ะเก่งจัง
อ๋อ ก็เนิร์ดขนาดนี้ไม่รู้มั้ง
เราชอบไหมล่ะ
ก็ อืม ก็โอเค
เนี่ยนะคนเขียนคนเนี้ยนะเก่งมากๆสามารถอธิบายเรื่องควอนตัมฟิสิกส์เนี่ย ได้อย่างเห็นภาพเลยแหละ ขนาดเด็กอนุบาลเนี่ยนะ ยังอ่านแล้วเข้าใจเลยเฮ้ย แล้วของฉันเป็นอะไรเนาะแกะเลยแกะเลย แกะ อายาวะ จะปะจะอะ
คุกกี้
ก็ไม่ใช่ไม่ชอบหรอกนะแต่กินแล้วมันก็อ้วนน่ะแต่ยังไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่
เอาหน่าเอาหน่านายจะได้ออกกำลังกายมั่งไงกิ้วสาม
ก็เห็นบอกอยากลดความอ้วนไงกิ้วสาม พอดีเลย กิ้ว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 
<laughs> เจ๋งใช่ไหมล่ะ
เป็นไงครับ นี่คือกางเกงมวยไทยของเขาดินกาแล็กซี่ พร้อมลายเซ็นเชียวนะครับ
นายเคยเห็นฉันใส่กางเกงขาสั้นแล้วฮะเซอร์ลอฟ
การเลือกซื้อของขวัญเนี่ย มันก็ยากเหมือนกันเนอะ
นั่นสิชักอยากรู้แล้วสิว่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนพวกเราบ้างกันหรือเปล่า
เอ้าถ้าอยากรู้เนี่ยก็ต้องไปสอบถามกันสิครับ
ถ้างั้นเราไปถามผู้บริโภคกันเลยดีกว่า ว่าปีใหม่ปีเนี้ยเขาไม่อยากได้ของขวัญอะไรมากที่สุด
งั้นไปกันเลย
ของขวัญปีใหม่ที่ใครๆก็ไม่อยากได้
วันนี้นะครับ คุณติ๊กกับแปนโนอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เพื่อทำภารกิจสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภค ว่าของขวัญปีใหม่ชิ้นใดที่ไม่อยากได้กันนะครับ ไปกันเลยดีกว่า ไปแปนโนไป
ไปครับไปกันเลย
การสำรวจในครั้งนี้เราได้สุ่มเลือกผู้บริโภคที่สัญจรไปมาในบริเวณรอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจำนวน 150 คนด้วยกันโดยเลือกให้มีความหลากหลายทางด้านเพศและวัยในตัวแบบสอบถามนั้นเราจะมีตัวเลือกเป็นของขวัญที่มักจะให้กันในวาระปีใหม่ 13 ตัวเลือกด้วยกันผู้ที่ทำแบบสอบถามสามารถเลือกกี่ข้อก็ได้ตามที่เห็นว่าไม่อยากได้ผู้ที่ทำแบบสอบถามสามารถเลือกกี่ข้อก็ได้รวมถึงให้เหตุผลด้วยว่าทำไมถึงไม่อยากได้ของชิ้นนั้น แล้วทีมงานจะมานับคะแนนกันว่าของขวัญชิ้นใดที่ผู้บริโภคไม่อยากได้กันมากที่สุด เรามาเริ่มจากอันดับท้ายสุดกันเลยดีกว่าครับ อันดับ 12 นั้นก็คือขนมคุกกี้ถือเป็นอีกหนึ่งของขวัญที่นิยมกันโดยเฉพาะคุกกี้ที่มักให้แบบกล่องใหญ่ทรงกลมโดยผู้ที่ไม่อยากได้ให้เหตุผลว่ากินแล้วอ้วนกินเองไม่หมดซื้อกินเองก็ได้ไม่ชอบกิน อันดับ 11 นั่นก็คือกระเช้าผลไม้ซึ่งเป็นของขวัญยอดฮิตมากหาซื้อง่ายจะให้ใครก็ได้ส่วนเหตุผลของคนที่ไม่อยากได้นั้นได้แก่ไม่ชอบผลไม้บางชนิดที่อยู่ในกระเช้าแพงกว่าซื้อปกติเก็บไว้ได้ไม่นานใครๆก็ให้กันหรือไม่ก็เบื่อแล้ว อันดับ 10 นั่นก็คือขนมเค้กถึงแม้เค้กจะเป็นขนมที่อร่อยและมักจะตกแต่งสวยงามนิยมให้กันในหลายโอกาสแต่ก็มีคนที่ไม่อยากได้อยู่นะครับด้วยเหตุผลที่คล้ายๆกับคุกกี้ได้แก่อ้วนไม่ชอบทานสิวขึ้นเลือกเองถูกปากกว่า อันดับ 9 ได้แก่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายจะเป็นของใช้ส่วนตัวแต่มักจะมีการซื้อให้กันเสมอโดยผลที่ไม่อยากได้นั้นได้แก่ได้มามักไม่ถูกใจซื้อเองสะดวกกว่ามีพอแล้วแค่ที่ผ่านมาก็ไม่มีที่จะเก็บแล้ว อันดับ 8 นะครับคือสมุดบันทึกหรือไดอารี่อีกหนึ่งของขวัญที่มักจะทำแจกกันในแต่ละบริษัทที่ถึงแม้จะทำด้วยรูปลักษณ์สวยหรูเพื่อให้เข้ากับภาพลักษณ์ของบริษัทขนาดไหนแต่ในแง่การใช้ก็ไร้ประโยชน์สำหรับหลายคนด้วยเหตุผลว่าไม่ชอบเขียนบันทึกมีเยอะแล้วแถมไม่ได้ใช้มีเยอะแล้วใครๆก็แจก อันดับ 7 นะครับ ได้แก่เครื่องดื่มบำรุงสุขภาพ เช่น ซุปไก่สกัด รังนก นี่ก็จัดว่าเป็นของขวัญยอดฮิตที่มักจะให้กัน เป็นกระเช้าหรือกล่องขนาดใหญ่ บ่งบอกถึงความห่วงใยในสุขภาพ ของผู้ให้ที่มีต่อผู้รับ แต่ก็มีคนที่ไม่อยากได้เยอะเหมือนกัน ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีประโยชน์ แถมแพง กินไม่เป็น กินแล้วใช่ว่าจะฉลาด ออกกำลังกายเยอะๆดีกว่า อันดับ 6 ตุ๊กตา ของน่ารักที่หนุ่มสาวชอบให้กัน แต่ก็ใช่ว่าทุกเพศทุกวัยอยากได้ เหตุผลก็ได้แก่ ไม่ชอบ ไม่มีที่เก็บ แบ๊วเกิน ไร้ประโยชน์ มาถึงอันดับ 5 กันแล้วนะครับ ซึ่งก็คือกรอบรูปของที่ใช้เก็บรูปแห่งความทรงจำ ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะมีคนอยากได้มากกว่านี้ แต่คนยุคนี้เขาให้เหตุผลกันว่าเล่น Facebook แทนดีกว่า เชย ไม่มีที่วาง ฟุ่มเฟือย อันดับที่ 4 นั่นก็คือปฏิทิน ซึ่งเรียกว่าเป็นของขวัญที่คู่กับปีใหม่อย่างแท้จริง แต่ทำไมคนถึงไม่อยากได้กันนะ เรามาดูเหตุผลกันดีกว่า เอาแบบแจกฟรีก็ได้ มีเยอะเกินไปแล้ว เกะกะ มีโทรศัพท์ใช้ดูอยู่แล้ว ถึงอันดับที่ 3 แล้วนะครับ ก็คือเครื่องครัวจำพวกหม้อ กระทะ จาน ช้อน ส้อม แก้วน้ำ ถึงแม้ที่ให้กันมันจะเป็นชุดพิเศษที่เน้นความสวยงาม แต่ก็ใช่ว่าอยากได้กันทุกคน ความเห็นมีดังนี้นะครับ ที่บ้านมีอยู่แล้ว มีเยอะแล้ว ไม่ได้ใช้เพราะทำอาหารไม่เป็น อยู่หอเลยไม่จำเป็น และแล้วก็มาถึงอันดับ 2 นะครับ อันดับ 2 นั้นมีอยู่ 2 อย่างที่ได้คะแนนเท่ากัน เลยครองตำแหน่งร่วมกันไปเลย อย่างแรกก็คือดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นช่อหรือแบบกระเช้า ด้วยเหตุผลที่ว่าเปลืองเงิน ไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวก็เฉาตาย และไม่สำคัญ ส่วนอันดับ 2 อีกชิ้นหนึ่งก็คือ ผลิตภัณฑ์สุขอนามัย หรือของใช้ห้องน้ำ เช่น สบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม ถึงแม้พวกนี้จะไม่ค่อยมีติดมาให้กันเดี่ยวๆ แต่มักจะรวมอยู่ในกระเช้าปีใหม่เสมอ เหตุผลที่ไม่อยากได้ก็ได้แก่ เป็นของใช้ส่วนตัวเกินไป มียี่ห้อที่ซื้อเองอยู่แล้ว ยังไงที่บ้านก็มี มาอย่างกับสังฆทาน ในที่สุดก็มาถึงอันดับหนึ่งจนได้นะครับ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าของที่ไม่พึงประสงค์ที่คนไทยไม่อยากได้ ในตอนปีใหม่มากที่สุดคืออะไร นั่นก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ถึงแม้ว่างานฉลองมันจะควบคู่กับของมึนเมาอย่างเหล้าเบียร์ไวน์อยู่แล้ว แต่คนจำนวนมากก็ไม่ได้อยากได้ของพวกนี้ เป็นของขวัญสักเท่าไหร่ เพราะมันส่งผลต่อตัวเขาและคนรอบข้าง ตามเหตุผลดังนี้ครับ เสียสุขภาพนำไปสู่การวิวาท ผิดศีลห้า เลิกกินแล้ว เมาแล้วขับไม่ได้ และความเห็นสุดท้ายที่มีผู้พร้อมใจเขียนตรงกันมากถึง 14 คน ก็คือให้เหล้าเท่ากับแช่ง แหมจัดว่าการรณรงค์นั้นเราประสบความสำเร็จส่งผลให้คนจำขึ้นใจได้ดีนะครับ ของอย่างนี้บางทีต่างคนก็ต่างความคิดนะครับ แต่การจะซื้อของขวัญให้ใครนั้นเสียเวลาคิดหน่อยก็ดีว่า ผู้รับเขาอยากได้ไหม ไม่ใช่ว่าเอาแต่ซื้อของที่เขามักให้กัน หรือของชุดสำเร็จ เพราะนอกจากจะเสียเงิน สิ้นเปลืองทรัพยากร ยังเสียความรู้สึกอีกด้วย บางทีการที่ทำของง่ายๆ ที่ทำด้วยตนเอง อาจจะดีกว่า